Forever living in the dark. I feel so alive. Still remembering what I want, but it ends with you. Candlelight has gone out. Some will win and some will lose. Nothing much else to say. Thought I was searching for something. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Slow down.
สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะปุ้ยอยู่ในช่วงแนะนำรถเข้ามาใหม่ค่ะ เป็นรถที่ใหม่แบบสุดๆเลยนะคะ รถสีส้มจี๊ดคันนี้นะคะ ปุ้ยมานำเสนอนะคะ เป็นรถนิสสัน อัลเมร่านะคะ ปี 2020 ค่ะ เป็นรุ่นนะคะ 1.0 VL นะคะ เทอร์โบค่ะ ราคาเปิดตัวนะคะอยู่ที่ 555,000 บาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ซื้อสดนะคะ คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนคลับนิสสันทั้งหลายนะคะ ที่หารุ่นนี้อยู่นะคะ มาดูรถได้ที่ RegentHome Car นะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
Further down the line, still surrendering, trying harder to forgive you.